ความเหน็ดเหนื่อยผ่านไปแล้ว
อือฮึ
นะฮะแต่ละวัดที่เราไปพาไปมาเนี่ยก็ จริงๆก็สนุกทุกวัด
อือฮึ
เสียเสียเหงื่อทุกวัดแต่ก็ได้เจออะไรแปลกๆใหม่ทุกวัด
อืม
เฮ้ย โห เนื้อขาวโพลน
เนื้อพี่เหรอ
เนื้อปูครับผม
ขอบใจแล้วทีนี้ไปวัดไหนต่อพี่อาร์ต
<laughs> วัดต่อไป
ใช้มือได้ปะ
ได้ฮะ ซึ่ง
กินปูไม่อร่อยมันต้องใช้มือปะ
วัดต่อไป
อืม
อีกหนึ่งวัดที่ถือว่าเซอร์ไพรส์
อืม
ผมผ่าน
จะไปด้านไหนอ่ะ
ด้านที่ว่าผมผ่านบ่อยแต่ไม่เคยเข้าเรื่องเล่าขานก็มีเยอะเหลือเกิน
คือ
วัดดอนฮะ
อืม ทำไมอ่ะ
บางคนน่ะชอบมาเล่าจนผมกลัวว่าแบบเฮ้ย โหน่ากลัวหรือเปล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นมีคนเคยนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วเจอ
อืม
คนซ้อนโดยที่แบบขี่มาคนเดียว
เออ เออ
แถววัดดอนพอไปจริงๆแล้วไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะฮะ
โอ้ยอาร์ตแล้วอาร์ตรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเกือบไม่ได้ถ่ายอ่ะ
ทำไมครับ
มีคนป๊อตอ่ะ
ใครพี่
ทีมงานอ่ะ ได้ข่าวว่าจะไม่ถ่ายอยู่สองหนน้ำหนอ่ะ ไป survey มาแล้วก็ไม่ถ่ายได้ไหม
ใครอะฮะพี่ออมชื่อ
นั่งหัวโดอยู่แล้ว
พี่อู้เหรอ <laughs> พี่อู้โปรดิวเซอร์ปะโท
ตอนแรกได้ข่าวมาพี่ไอ้กันก่อนพี่อ้อมคะ
อ่า
ไม่ไปได้ไหมคะ พี่อ้อมคะวัดนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะคะพี่อู๋บอกว่าไปมาแล้วกลับมาแล้วหดหู่
<laughs>
ไม่ไปได้ไหมคะ
หดหู
ให้เขาหดหู่ว่ะไอเราก็จะอะไรกันวะ อ่องก็ไปนะ
ฮะ
อ่องก็ไปดูอ่องวันนั้นอ่องก็ไปดูเทป นางก็คึกคืนนะก่อนไปพอเข้าวัดปุ๊บอ่องเงียบ
ฮะ
แต่ทุกอย่างคลี่คลายเมื่อหลวงพี่ เอาขนมมาให้ค่ะ
อืม
จำได้ป่ะตอนซีนที่หลวงพี่เอาขนมชั้นเอาอะไรมาให้อ่ะไม่เห็นมันเงียบกันเลยมันก็นั่งกินแล้วมันก็เห็นลืมกลัวผีไปนะ
ไม่ ซีนนั้นผมไม่อยู่ผมอยู่ตรงไหนอะผมอยู่หรือเปล่าอะ
อยู่อัดอยู่
อยู่เหรอ
กินของกินจบของกินกันหมดลืมกลัวผีกันตรงนั้นแล้วก็กินของวัดเพลินเฉย
<laughs>
ความกลัวหายไปนะคะ
ในขณะตอนแรกจะไม่ไป
ใช่แล้วพอไปแต่อ้อมเชื่อว่าการเรียนรู้เกิดขึ้น
ครับ
ถามว่าอ้อมกลัวไหมอ้อมก็กลัวอ้อมไม่เคยได้ยินอ้อมก็กลัวแต่แค่
อืม
อยากลองดูว่า ไม่ใช่จะท้าทายหรืออะไรนะคะ แต่ถ้าเรากลัวแล้วก็จินตนาการไปอ่ะ
แล้วเราไม่เห็นนาที
อืมไม่ได้จะเห็นนะแต่หมายถึงไปพิสูจน์ดูว่าเออแล้วไปได้ไหมก็เป็นวัดปกติ
ฮะ
แต่วัดที่อ้อมเซอร์ไพรส์
มีคนไปออกกำลังกายด้วยซ้ำ
ใช่แต่วัดที่อ้อมเซอร์ไพรส์จริงๆว่าอะไรรู้ป่ะ
วัดอะไรฮะ
วัดย่านาค
อ๋อ เออผมก็พาย
อืม
ถูกถูกหวยถูกหวย
ถูกหวยอ่ะอาร์ตถูกหวยอ่ะ
ใช่ อันนั้น
หนุกปะล่ะ
ตอนที่ออกเทปนั้นไปมีแต่คนถาม ว่า
อืม
เห็นจริงเหรอ
เอออาร์ตเห็นจริงป่ะวะ
โม้หรือเปล่า สาบานต่อหน้ากุ้งและปูของจานนี้เลยว่าเห็นแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นเลยแล้วต้องกลับไปแก้บนกับย่านาคด้วย
คืออาร์ตเห็นเลยฮะ
ครับ
มันขูดยังไงอ่ะ
ผมไม่ได้ใช้น้ำมันเพราะนั้นน้ำมันจันหมด
อืม
ใช้นิ้วแหละฮะ
อืม
ก็แค่บอกข้างในว่า พูดในใจว่าถ้าเกิด เหมือนว่าถ้า ถ้าจะมีเลขอะไรไหมที่อยากจะให้ให้ลูกช้างเนี่ย ได้ลองเอาไปใช้ประโยชน์ได้บ้าง
<laughs> แหมเลี่ยงเลี่ยงใช้ศัพท์สวยนะให้ลูกช้างใช้ประโยชน์ได้บ้างว่ะเออ
จากนั้นก็เลยจัด ภาพที่มันขึ้นมามันขึ้นมาไม่ชัด
อ่า
มันไม่ได้ว่าขึ้นเป็นเลขปึ้งขนาดนั้นคือมันจะเป็นเบลอๆแต่ทรงมันจะใกล้ๆทรงมันอย่างสมมติว่าถ้าเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมฮะมันก็จะเป็นแบบ
อ่า อ่าเหรอ อ่า
ขีดลงมาธรรมดาแต่หัวสั้นๆแล้วก็จะเบลอๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้ขึ้นเป็นหนึ่งแอโรบิกขนาดนั้น
อืม เออเออ
มันจะเป็นเบลอๆขึ้นมาแต่ก็จับใจความได้ว่าสองเลขนี้แหละ
วันนั้นอาร์ตถูกเลขอะไร
หกเก้า
จริงเหรอ
ครับ
เห็นเป็นหกเก้าเลยเหรอ
เห็นเป็นหกเก้าแต่คือเลขหกเก้าที่ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ว่าอยู่หกเก้าอย่างนี้นะพี่พี่อ้อม
อืม
มันเป็นหกเก้าล่วงล่วงมาอย่างเงี้ยหกแล้วก็เก้าอยู่ข้างล่าง
เพราะว่าอาร์ตไม่เคยเล่าอ้อมเลยนะคะ
อันนี้ไม่เคยเล่าฮะ
อาร์ตไม่เคยเล่าอ้อมเลยว่าเขาเห็นอะไรเพราะเหมือนกับว่าเวลาเขาหูดอะเวลาเขาเห็นเขาไม่ให้พูดเนี่ย
ใช่
เขากลัวไม่แม่น
ถูก
นะคะไปดูดิอ่ะเดี๋ยวย้อนไปดูอีกทีหนึ่งค่ะ
ฮะ